ในอดีตกาล พระโพธิสัตว์เกิดเป็นฤาษีผู้บำเพ็ญธรรมอยู่ในป่าหิมพานต์ ท่านละทางโลกอย่างสิ้นเชิง ไม่ข้องเกี่ยวกับทรัพย์สิน ชื่อเสียง หรือความสุขทางกาย ทุกวันท่านนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ สวดมนต์ด้วยใจสงบ และตั้งจิตว่า ขอให้ข้าบรรลุธรรมเพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ มิใช่เพื่อตนเอง พระอินทร์เห็นว่าฤาษีผู้นี้มีจิตมั่นคง จึงอยากทดสอบว่า เขาจะมั่นคงในธรรมหรือไม่ หากถูกล่อลวงด้วยสิ่งงดงาม จึงบัญชาให้นางมณีเมขลา เทพธิดาแห่งท้องทะเล ผู้มีรูปงามเรืองแสง และเสียงดนตรีจากสวรรค์ ปรากฏตัวขึ้นกลางป่า พร้อมกลิ่นหอม จากบุปผาสวรรค์ และแสงระยิบระยับราวกับอัญมณี ฤาษีเห็นแล้วก็รู้ทันว่าเป็นการทดสอบจึงหลับตาและกล่าวว่า ข้าไม่หวั่นไหวต่อรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส เพราะข้ารู้ว่า สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง ความงามย่อมเสื่อม ความหอมย่อมจาง ความสุขย่อมดับ ข้าจึงไม่ยึดมั่นในสิ่งใด นอกจากธรรมะที่มั่นคง นางมณีเมขลายิ้มแล้วกล่าวว่า ผู้ที่ไม่หวั่นไหวแม้เทพธิดาอยู่ตรงหน้า คือผู้มีธรรมมั่นคง ข้าขอถวายแก้วมณีเรืองแสง เพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งความเพียรของท่าน จากนั้นเธอจึงหายตัวไป ทิ้งไว้เพียงแสงแห่งธรรมที่ส่องอยู่ในใจของฤาษี ข้อคิดธรรมะ การไม่หวั่นไหวต่อสิ่งยั่วยุไม่ใช่การปฏิเสธโลก แต่คือเห็นโลกตามความเป็นจริง ความเพียรที่มั่นคง คือการฝึกใจให้ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ผู้ที่ผ่านการทดสอบด้วยใจสงบ คือผู้ที่พร้อมบรรลุธรรม ธรรมะข้อนี้สอนให้เราไม่หลงในความงาม ความสุข หรือคำยกยอ และตั้งมั่นในความดีแม้ไม่มีใครเห็น